อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เช็คเลยใครโหด โปรแกรมพรีเมียร์ลีก 7 นัดต่อไปลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า อาร์เซนอล และแมนซิตี้ กางเทียบให้ดูชัดๆโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 7 นัดหน้าลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า อาร์เซนอล และแมนซิตี้ 4 ทีมหัวตารางหวังลุ้นแชมป์กันสนุก ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังประเดิมปี 2024 ด้วยการเปิดรัง เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 4-2 หลังลงเล่นไป 20 นัดแล้วนั้นลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปนำไปจ่าฝูงมี 45 คะแนน ถึงแอสตันวิลล่า 3 แต้ม ขณะที่แมนซิตี้รั้งอันดับ 3 เล่นไป 19 นัดมี 40 แต้มเท่ากับอาร์เซนอล แต่แมนซิตี้มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 7 นัดต่อไปของ 4 ทีมนำหัวตารางมีดังนี้ ลิเวอร์พูล 21 มกราคมออกไปเยือนบอร์นมัธ 31 มกราคมเปิดบ้านพบเชลซี 4 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนอาร์เซนอล 10 กุมภาพันธ์เปิดบ้านพบเบอร์นลีย์ 17 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด 24 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอลูตันทาวน์ 2 มีนาออกไปเยือนพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แอสตันวิลล่า 14 มกราคมออกไปเยือนเอเวอร์ตัน 30 มกราคมเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล 3 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 11 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอแมนยู 17 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนฟูแล่ม 24 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอฟอเรสต์และ 2 มีนาออกไปเยือนลูตันทาวน์ แมนซิตี้ 13 มกราคมออกไปเยือนนิวคาสเซิล 31 มกราคม เปิดบ้านเจอเบอร์นลีย์ 5 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด 10 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน 17 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอเชลซี 24 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนบอร์นมัธและ 2 มีนาเปิดบ้านเจอปีศาจแดง อาร์เซนอล 20 มกราคมเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซ 30 มกราคมออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ 4 กุมภาพันธ์เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล 11 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนเวสต์แฮม 17 กุมภาพันธ์ออกไปเยือนเบอร์นลีย์ 24 กุมภาพันธ์พบนิวคาสเซิลในบ้าน และ 2 มีนาออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แมนยูมาแรง เอ็ดดี้ฮาวเต็ง 2 อัปเดตกุนซือตัวเต็งพรีเมียร์ลีกที่จ่อโดนจะปลดรายต่อไป โปรดจับตาสถานการณ์ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คให้จงหนัก ล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวขยับพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นเต็ง 2 กุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งพ้นจากตำแหน่ง หลังทำนิวคาสเซิลแพ้ 7 จาก 8 เกมหลังสุดในทุกรายการ นับรวมเกมเมื่อวันจันทร์ที่นิวคาสเซิลออกไปแพ้ลิเวอร์พูล 4-2 ทำให้เป็นการแพ้ 7 จาก 8 นัดหลัง และอันดับในพรีเมียร์ลีกก็ร่วงลงมาอยู่อันดับ 9 ตามหลังโซนท็อป 4 ลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า 10 คะแนนแล้ว แม้ผลงานฟุบๆเหล่านี้จะเกิดจากสาเหตุหลักคือกลุ่มแข้งนิวคาสเซิลล้มเจ็บไปมากกว่าครึ่งค่อนทีม รวมถึงซานโดโตนาลีที่ถูกแบนยาวทั้งซีซั่น แต่ก็เริ่มมีการกากเก่งกันว่าทั้งนิวคาสเซิลและฝั่งเอ็ดดี้ฮาวอาจจะเลือกปล่อยมือจากกันก็ได้ จากการปรับเรทล่าสุดของบริษัทรับพนันถูกกฎหมายอังกฤษ ดันเอ็ดดี้ฮาวขึ้นมาเป็นกุนซือเต็ง2ที่จะถูกปลดเป็นรองเต็ง1ร่วมอย่างเอริกเทนฮากและรอยฮอดสันเท่านั้น เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาทำทีมสาลิกาดงตอนปลายปี 2021 และมีผลงานชิ้นโบแดงอย่างการยึดอันดับ 4 ซีซั่นก่อน พาทีมกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มได้เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี แม้ว่าจะไม่ผ่านรอบแรกก็ตาม อันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกที่ถูกปลดออกจากตำแหน่ง อันดับ 1 เอริกเทนฮากจากปีศาจแดง 15-8 และรอยฮาร์สันจากคริสตัลพาเลซ 15-8 เท่ากัน อันดับ 3 เอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิล 7-2 อันดับ 4 แวงซองกอมปานีจากเบิร์นลีย์ 13-2 อันดับ 5 มาริโซ โปเชติโนจากเชลซี 12-1 และโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ด 12-1 เท่ากัน และสุดท้ายมาโกฟิลวาจากฟูแล่ม 25-1